ทีนี้พาไปเล่ทางสอบตกันบางค่ะเขามีการถวายเทียนจำนำนะคะพรรษาให้แก่วัดไทยในมาเลเซียค่ะซึ่งรองเลขาธิการสอบตค่ะได้มีการถวายเทียนจำนำพรรษาให้แก่วัดไทยในประเทศมาเลเซียค่ะ นายปิยาสิริวัฒนวรางกูลรองเลขาธิการสบตก็ได้นำเจ้าหน้าที่เดินทางไปยังวัดไทยในรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียค่ะเพื่อถวายเทียนจำนำพรรษาผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็อาสนะจำนวนห้าวัดนะได้แก่วัดมัชชิมัชชิมารามวัดประชุมทาชนารามวัดพิกุลทองวรารามแล้วก็วัดแจงพุทธาวาสค่ะแล้วก็รวมถึงวัดชนประทุมถาชนารามค่ะเนื่องในวันอาลาซาหบูชาวันที่ยี่สิบกรกฎาคมแล้วก็วันเข้าพรรษาวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ซึ่งการถวายเทียนพรรษาก็จะกระทำก่อนเทศกาลเข้าพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาทุกปีก็คือก่อนวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหรือว่าเดือนแปดที่สองนะในกรณีที่มีอาธิกมาศพุทธศาสนิกชนก็จะพากันควนคว้ายให้มีการถวายเทียนจำนำพรรษาแก่วัดในท้องถิ่นค่ะเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยจุดบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลาเพียงสามเดือนสมัยก่อนค่ะเทียนพรรษาก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะเพราะว่าพระสงฆ์ต้องใช้จุดให้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัยแต่ว่าปัจจุบันค่ะความสำคัญเนี่ยลดน้อยลงเพราะว่าญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้เปลี่ยนมาถวายหลอดไฟฟ้าท่านไฟใช้แทนแต่ว่าเรื่องมารื้อค่ะการถวายเทียนพรรษาก็ยังกระทำอย่างต่อเนื่องเพื่อจะอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของชาวพุทธนั่นเองค่ะ
สำหรับวัดไทยในรัฐกรันตันค่ะมีจำนวน ยี่สิบเอ็ด วัด แปด สำนักสงฆ์ซึ่งสอบตเนี่ยพร้อมดูแลแล้วก็ส่งเสริมถูกศาสนิกอย่างเท่าเทียมเพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวไทยกับชาวมาเลเซียที่อาศัยอยู่ในรัฐกรันตันโอกาสนี้ค่ะรองเลขาธิการสอบตนะคะได้เยี่ยมชมการเรียนการสอนของครูอาสาสมัครโรงเรียนสอนภาษาไทยวัดมัชฌิมาวิทยาทานซึ่งมีนักเรียนจำนวนสองร้อยหกสิบสองคนครูอีกสิบห้าคนค่ะแล้วก็โรงเรียนสอนภาษาไทยวัดพิกุลทองวรารามซึ่งมีนักเรียนเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนครูเนี่ยสิบห้าคนพร้อมกับมอบหนังสือทำศึกษาชั้นตรีทำศึกษาชั้นโทแล้วก็ทำศึกษาชั้นเอกระดับมัธยมศึกษาให้กับผู้แทนครูอาสาสมัครของมูลนิธิพระวิเชียรโมลีนะคะเพื่อจะใช้ในการเรียนการสอนซึ่งในรัฐกรันตันเนี่ยก็มีโรงเรียนสอนภาษาไทย
ค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเห็นบอกว่ามีจำนวนสิบแห่ง
อืม
นักเรียนเนี่ยรวมทั้งเม็ดทั้งเพศเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน
ค่ะ
แล้วก็ครูอีกหกสิบห้าคนค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยและก็มาเลเซียด้วยเหมือนกันนะ
ใช
อย่างเดียวเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันก็คือหลายๆคนอาจจะเอาโบไฟฟ้าใช่ไหม
่ ไปถวายเทียนแทนเทียนพรรษา
ไป เออแต่ ถูกต้องค่ะแต่นี่เขายังจะสืบทอดต่อเนื่องเพราะว่ายังจะยักคงอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆนั้นไว้นั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วก็มีการแจกหนังสือเรื่องของการเรียนธรรมะให้กับนักเรียนด้วยนะคะเพื่อจะเผยแผ่เรื่องของการเรียนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ